สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับพรรณแปลงกรีนเฮ้าส์อีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะพามาดูโรงเรือนนะครับ ขนาด6x27 นะครับ พิกัดวันนี้จะอยู่ที่บ้านท่าลำดวนนะครับ อยู่ใกล้ๆห้วยสีทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองนะครับ ว่าแล้วเราก็เข้าไปชมกันเลยครับผม สำหรับภายในโรงเรือนนะครับ ก็โครงสร้างหลักของเราเนี่ยใช้เหล็ก galvanized steel ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบน็อกดาวน์ทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะมีส่วนที่ มีรอยเชื่อมประมาณ 5-10% นะครับ ตรงหูของ truss นะครับ ก็จะมีการวิ่ง truss สำหรับยึดความแข็งแรงนะครับ ด้านบนและด้านล่างนะครับ ในส่วนของฐานรากนะครับ ของเราเนี่ยฐานรากเราเนี่ยเราจะเจาะ เป็นทรงกระบอกลงไปนะครับ ก็จะมี diameter อยู่ที่ 20 เซนติเมตรแล้วก็ลึก ลงไป 50 เซนติเมตรนะครับ โดยเทปูนเต็มกระบอกนะครับ ตรงนี้ตอหม้อเราจะวางตอหม้อก่อนนะครับ ในการทำเราก็มี option ทำให้ในการเอา PVC นะครับข้อ PVC นะครับ มาเสริมให้ตรงนี้เพื่อที่จะป้องกันสนิมนะครับ กรณีมีน้ำขังในอนาคตนะครับ ตรงจุดต่อ ของ clamp นะฮะแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆ เราก็จะมีการล็อกด้วยสกรูนะครับ เพื่อไม่ให้ อุปกรณ์มันขยับนะครับอย่างตัวนี้อย่าง clamp ตัวนี้เราก็จะมีการยึดสกรูให้ทุกจุดเลยนะครับ สำหรับการยึดความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ เราก็จะมีเสาค้ำนะครับ ให้นะครับทั้งด้านหน้านะครับ ด้านหลังแล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลางไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าด้านหลังตรงกลางก็จะมีตรงดั้งด้วยนะครับ ดั้งตรงกลางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะมีจุดค้ำนะครับเพื่อ เสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของเรานะครับ เวลาลมมาแรงๆมันก็ จะเอาอยู่นะครับมุ้งตาข่ายนะครับ ของเราก็จะใช้ มุ้งตาข่ายขนาด 32 ตาต่อตารางนิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกรดที่สามารถกันแสง UV อายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-5 ปีนะครับ แล้วก็หลังคาพลาสติกนะครับ จะเป็นหลังคาพลาสติก PE หนา 150 ไมครอนนะครับ หรือ 0.15 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ เราจะ เป็นเกรดที่เป็นแบบกระจายแสงนะครับ กันตะไคร่น้ำกันหยดน้ำนะครับ เมื่อเวลาฝนตกลงมา น้ำก็จะไหลผ่านสะดวกนะครับ ไม่กระจุกที่จุดใดจุดหนึ่งสำหรับการยึด มุ้งตาข่ายและก็พลาสติกหลังคาโรงเรือนนะครับ เราจะใช้ รางไวล็อก กับลวดสปริงนะครับในการยึดนะครับ มันจะ ให้ความแข็งแรงมากกว่าการใช้คลิปล็อกธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดสปริงเคลือบ PVC นะครับ ในส่วนของรางไวล็อกนั้นก็จะเป็น ราง galvanized steel นะครับกันสนิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรด พิเศษนะครับ หนาอย่างดีนะครับผม